สวัสดีจ้ะสวัสดีนะจ๊ะคุณครูวรรณาสาระดีๆอีกแล้ว เห็นชายหาดไหม ชายหาดจอมเทียนนะคะเดินมาจนเกือบสุดหาดแล้วเนี่ยวันนี้ นี่ทางนี้ก็ไปทางตอนเหนือ ไปไกลๆนู้นก็เกาะล้านนะคะนั่นนะเกาะล้าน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 เห็นหอคอยพญาปาร์คไหมพญาปาร์คเห็นไหม แหลมๆอยู่ตรงไหนแหลมๆพญาปาร์คนะคะ เดี๋ยวพาเดินไม่ใช่ละอยากถ่ายดูต้นปาล์ม เขาเอามาลงนะเพิ่งมาลงนะครั้งที่แล้วมายังไม่มี เป็นสวยไปเลยเป็นแบบ ร่มรื่นดิ ว่ากันจริงๆอะนะจอมเทียนอะน่าเดินมาพัดใจ สวยนะคะเนี่ย เห็นไหมเพิ่งเอามาลงดูโคนนี่ไม่เอี่ยมเลย เนี่ย เอามาลงนะคะสวนนงนุชเขาเป็นคนดูแล สวนนงนุชซื้อไปก็รับประกันเขาซะ แต่จะให้กี่ปีกี่เดือนอะไรก็ว่าไปชั้นๆนี่ก็บอกนะคะ เบาะรองเตียงชายหาด สวยไหม เช้าๆนี่ยังเงียบอยู่ เห็นไหม ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ วันนี้วันเสาร์นะคะเดี๋ยวคุณครูนาจะเดินไปถึงคอนโดสูงๆสองอันนู้นน่ะ เป็นสองอันนู้นๆๆสูงๆมันพี่น้องกันนะคะคอนโดอะไร เดี๋ยวจะพาเดินไปช่วงนู้นมันจะแดดร้อนเห็นแดดไหม นี่ประมาณเท่าไหร่ 8:25 น.ของวันเสาร์ที่4เสาร์ที่4มกราคมนะคะปี60เนี่ยวันนั้นคุณครูวรรณามาถ่ายคลิปตรงนี้ซ้ายมือที่มีคนสองคนเดินอยู่ผีเสื้อเต็มเลยบานเบิกเลย เนี่ยเดี๋ยวจะพาข้ามไปวันนี้มีไหมไม่รู้ มันเป็นดงดอกเข็มไง เนี่ยสวยไหมชายหาดจอมเทียนสวยไหมสวยไหม สวยแล้วมาเที่ยวกันนะเนี่ยดูสิ สวยใช่ ทะเลตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะช่วงเดือนเนี้ย ธันวามกรากุมภาเนี่ย เดี๋ยวพอเริ่มหน้าร้อนก็จะน้ำขุ่นแล้วก็แดดแรงแล้วนะ สวย เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งนี้ข้ามถนน ข้ามถนนตรงนี้ข้ามง่ายถนนแคบ ข้ามง่ายเนี่ยห้องพักตรงนี้เขาเขียนมาเท่าไหร่เอง800นะเป็นทรงไทยเห็นไหม โอ้ยดูสิค่าจอมเทียนคอนโดคอนโดคอนโดโดเดไปหมดเลย มีแต่คอนโด แปลกนะ พัทยามีแต่โรงแรมนะจอมเทียนมีแต่คอนโดเห็นปะ เนี่ยตรงนี้เป็นดงดอกเข็มอะ ไอ้แดงๆนั้นใช่ไอ้นี่ไหมเสม็ด เนี่ยเหมือนจะกินได้นะเคยซื้อไป เด็ดไอ้แดงๆกินนั่นน่ะแดงๆตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะใช่ปะใช่ปะ วันนี้ไม่มีผีเสื้อหรือมันยังเช้าก็ไม่รู้ อุ้ยบางทีผีเสื้อเนี่ยแบบโอ้ยเป็นร้อยอะ แล้วมันมีแต่ตัวสวยๆนะตัวแบบ อันนี้พาร์คบีช ลุมพินีนี่ของคอนโดลุมพินีนะเยอะแยะ สาขาเยอะมากแล้วก็ทำคอนโดเหมือนคุณภาพเนอะคอนโดของเขาสวย ความรู้สึกนะ ความรู้สึกของคนที่ไม่เคยมีคอนโดอยู่คอนโดอะ แต่ความรู้สึกว่ามันเหมือนคุณภาพอะมาตัวนั้นดำๆเนี่ยวันนั้นมาถ่ายตรงเนี้ยแล้วก็ คลิปมันไปเลยมือไปลบซะงั้นนี่ให้ดูชายหาดไหมปาล์มสวยไหมปาล์มสวยไหมแต่สังเกตไหมตรงเนี้ยยังมีสายไฟส่วนตรงพัทยาน่ะเขาเอาฝังใต้ดินหมดแล้ว แต่จอมเทียนยังรกๆอยู่ วันนั้นเจอฝรั่งคนหนึ่ง <laughs> เขามาถ่ายตรงต้นเสาแล้วมันมีกระจุกสายไฟมั่วตัวกันไปหมด <laughs> ฝรั่งเขายืนถ่ายขำแบบ ธรรมดาเนาะประเทศไทย ก็พัฒนากันไปต่อๆกันไปเรื่อยๆนะคะเราจะไม่หยุด การพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ บ้านเราโตทีหลังเขาเจริญทีหลังเขาแน่นอนอยู่แล้ว มันก็ต้อง เป็นไปทีหลังก็ดูตัวอย่างประเทศที่เขาเจริญนะเอาตัวอย่างดีๆเข้ามาปรับปรุงบ้านเราเนาะ เหมือนตัวเราเนี่ย อันไหนตัวอย่างดีๆเราก็ลักขโมยเข้ามาใช้กับตัวเอง นะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองบ้างให้มันเข้ากับ สังคมรอบข้างอันนี้คือห้องตัวอย่าง ของคอนโดเขาเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตรงนี้แถบเนี้ยเดินได้มันโล่งแต่ฝั่งนู้นเนี่ยร้อน ร้อนร้อนร้อนเห็นไหมมะพร้าวอ่อน รู้ไหมเขาขายส่งวันนั้นเห็นได้ยินเขาคุย ส่งเนี่ยลูก30แล้ว เขามาขายคนกิน35ถามว่าน้ำมะพร้าวมีประโยชน์ไหมมีเฉพาะคนวัยทองอย่างครูวรรณาเงี้ยมีประโยชน์มากผู้ชายเขากินดีนะเขาบอก แบบสามารถช่วยอะไรเขาเรียกอะไรอะ ช่วยแบบคนผู้ชายก็ชอบเป็นอะไรมะเร็ง ต่อมลูกหมากโตสิ บอกช่วยได้ผู้หญิงก็วัยทองก็กินดีนะ เพราะฉะนั้นไปหาหมอมา แล้วพยาบาลที่คลินิกที่ไปหา เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นบ้านหมุนเหมือนกันเลยอายุก็ปีเดียวกันเลยเนี่ย บอกเขาไปรักษาตัวอยู่เป็น7 ปีอ่ะ เอ้ยขอโทษ7 เดือนลางานไปรักษาตัวเขากินน้ำมะพร้าวเยอะมากเลย บอกเขาเป็นบ้านหมุนเหมือนกันโรควัยทองอ่ะ สวยไหมสวยเนาะสวยเนาะเดี๋ยวพาข้ามไปฝั่งนู้นนะ พาข้ามไปฝั่งนู้นไป ข้าม ให้ดูน้ำทะเล ไฟนี่เขากำลังทำเนี่ยแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ติดเสาไฟติดต้นเสาไฟ นี่ใสไหม เนี่ยนะโอ้ยสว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 ย นี่เห็นทะเลเกิดกับทะเลยังสวยนะคิดดู คนที่ไม่ได้เกิดกับทะเลอ่ะ ขนาดไหน มาเที่ยวแล้วเอาขวดมากรอกน้ำกันด้วยนะ กรอกกลับไปเผื่อใส ใสเห็นความใสไหมจ๊ะเห็นไหม ชายหาดจอมเทียนนะจ๊ะ บึงบึ้ยบึงบึ้ย เฮ้ยน่านั่งไหม ล่มใช่ เดี๋ยว พาไปให้ถึงตรงนู้น ป้ายจอมเทียนเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามันคือจอมเทียน จอมเทียน เนี่ยจอมเทียนอ่ะคอนโดเยอะแยะ โอ้ยใสอย่างแรง สะพานบันไดลงใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย เออเฮ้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 อ เฮ้อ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  น้ำใสจริงๆเลย นี่ป้ายอะไรเห็นหรือยังอ่ะใกล้ไป เดี๋ยวให้เร็งให้เร็ง เห็นไหมคะจอมเทียนบีช แล้วตอนคืนน่าจะมีไฟเพราะเห็นมีสายไฟอยู่ อันนี้ทำใหม่นะคะใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมจบกันไปที่ป้ายนี้นะคะเชิญชวนนะคะมาเที่ยวจอมเทียนกันนะคะสวัสดีนะคะจากคุณครูวรรณาสาระดีๆค่ะ